ครับสวัสดีครับสวัสดีแฟนบอลชาวไทยครับตอนนี้เราอยู่กันที่สนาม อัตสึเบสึโคเอ็นนะครับตอนนี้เราไลฟ์สดกันอยู่ก่อนเริ่มเกมนัด ซัปโปโรพบนาโกย่าวันนี้นะครับ ไลฟ์今タイの人見てるよ。タイの人見てるよ。
すごい。
はい、僕スーパーチョークの YouTuber。
おお、
はい。
スパチャ
はい。今みんな
どこに住んでる？どこに住んでる？
どうですか？はい、そうです。
ええ。
あ、フォロワー7000人くらい。
おー、インスタですか？
YouTube。
YouTube。
はい。
フォローします。
はい。 <laughs>
<laughs>
お願いします。มีแฟนบอล คนญี่ปุ่นนะมาทักทาย เห็นไหมเอ่ยนี่สุภโชคของเรา วันนี้รอนัดแรกครับมีชื่อแล้วก็ต้องรอนัดแรกนะ นี่สุภโชคอยู่ตรง อยู่แถวหัวกะโหลกครับแถวหัวกะโหลก ตัวอาจจะเล็กไปหน่อย ถ้าซูมมันจะไม่ค่อยชัดนะ กล้องอะสั่นๆต้องขออภัยนะลมมันแรง โอ้ย นี่มีธงชาติไทยด้วยนะครับ มีธงชาติไทยอยู่ด้วย ในกองเชียร์มีธงชาติไทยนะครับโอ้ว้าว อีก15 นาทีเริ่มเกมนะครับตอนนี้ลองรอกันอยู่นะครับ นี้สุภโชคอยู่แถวแถว หัวกะโหลกครับ ตอนนี้ในสนามเขาประกาศให้หยุดการซ้อมแล้วครับเดี๋ยวนักเตะกำลังจะเข้าไปในห้องนะฮะ
下降りたところ、下降りてみる。
ถ่ายสวยญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ข้างๆไม่มีใครแล้วครับ ตอนนี้สุภโชคอยู่ในสนามนะครับ วันนี้มีชื่อสำรองครับวันนี้มีชื่อสำรองครับก็ลองมารอลุ้นกันนัดแรก จะมาหรือไม่นะ นี่ก็มารอลุ้นกัน เนี่ยสุภโชคกำลังแบบวิ่งยิงอยู่นะครับ ต้องขออภัยที่กล้องมันเห็นไม่ชัดนะครับ นี่บรรยากาศกองเชียร์วันนี้ครับอุณหภูมิราวๆเกือบ30 องศาครับวันนี้ แข่งกันที่อาร์เซเบสโกเอ็นนะครับ วันนี้ซัปโปโรพบนาโกย่าครับ เราต้องตอนนี้ซัปโปโรเพียงต้องชนะเพื่อหนีให้พ้นจากโซนตกชั้นตอนนี้ยังไม่อยู่โซนตกชั้นนะแต่ว่าเพื่อไม่ให้ไปอยู่โซนตกชั้นก็ต้องหนีออกมาให้ได้นะ วันนี้ต้องยังไงต้องชนะ หวังว่าโค้ชมิชาคงจะได้ลองของดีเมืองไทยวันนี้นะว่า สุภโชคของดีเมืองไทยวันนี้มีชื่อเป็นตัวสำรองยังไงหวังว่าโค้ชมิชาจะ เห็นถึงของดีเมืองไทยของเรานะเป็นกำลังใจกันครับวันนี้ เนี่ยน้องกำลัง จะเตะแล้วครับเนี่ย สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยสุภโชคกำลังเดินเข้าไปในห้องแต่งตัวครับกำลังเดินเข้าล็อกเกอร์ครับ ที่ เห็นไหมครับนี่กำลังเดินเข้าแล้วครับนี่ครับพิธีกับเช็คครับเดินเข้าไปแล้วครับ โอเคเดินเข้าไปแล้วครับ ลมอาจจะแรงไปหน่อยนะครับ วันนี้ซัปโปโรโดมผมมีงานครับวันนี้ซัปโปโรโดมเขามีงานก็เลยไม่สามารถใช้ที่ซัปโปโรโดมได้ครับแต่ว่าการเตะครั้งต่อไปก็จะใช้ที่ซัปโปโรโดมเช่นเคยครับ ในบางครั้งเนี่ยการเตะเนี่ยเวลาที่ซัปโปโรโดมไม่สามารถใช้ได้เนี่ยอย่างเช่นมีแข่งตรงกับทีมเบสบอลของเมืองอะครับก็คือซัปโปโรไฟเตอร์เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมาแข่งที่นี่ครับ ถ้าแดดร้อนก็ทนหน่อยถ้าฝนตกก็ทนเอานะฮะ เอาละครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเริ่มต้นเดี๋ยวผมคงจะต้องลาไปก่อนนะเดี๋ยว ใกล้จะเริ่มเกมแล้วแล้วเดี๋ยวพบกันอีกทีครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพบกันตอนพักเบรกครับ โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวพบกันครับ